สวัสดีครับ ผมเสรีสุวรรณภานนท์หัวหน้าพรรคประชาสันติเบอร์สามสิบสาม วันนี้ผมจะไปลงพื้นที่รับฟังปัญหาและความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน รวมทั้งจะนำนโยบายของพรรคประชาสันติไปบอกกล่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบ กรุณาตามผมไปนะครับ
ที่มีคุณธรรมเปี่ยมล้น เป็นพรรคของประชาชนช่วยเหลือคนจนให้อยู่ดีกินดี
สวัสดีครับพรรค
สวัสดีค่ะ
ประชาสันติผมเสรีสุวรรณภานนท์หัวหน้าพรรคนะครับ
ค่ะ
เบอร์สามสิบสามช่วงนี้มีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจไหมครับ
ก็คือปัญหาเรื่องปากท้องค่ะ ไม่ทราบว่าช่วยได้ไหมคะ
ในเรื่องของปากท้องเป็นเรื่องปัญหารายได้การทำงานเศรษฐกิจในส่วนปัญหาดังกล่าวนี้พรรคประชาสันติเรามีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาให้ครับ
พรรคประชาสันติของเรานี้มีแต่คนดีๆอ่ะสามสิบสามดีกว่า
ในส่วนของปากท้องของพี่น้องประชาชนในช่วงนี้เป็นช่วงที่มีสินค้าราคาแพง พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน จากการ ที่จะต้องทำมาหากิน ต้องการที่จะมีรายได้เพื่อมาเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว ในส่วนของสินค้าแพงดังกล่าวนี้ในพรรคประชาสันติเรามีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหา เราคำนึงถึงปัญหา จากต้นเหตุ ต้นเหตุของสินค้าราคาแพงไม่ว่าจะหมูเนื้อไก่ปลาไข่ไก่หรือเนื้อสัตว์ต่างๆที่มีอาหารแพงก็เนื่องจากว่าราคาอาหารสัตว์นั้นมีราคาสูง ต้นทุน สูง ส่วนพืชผักดังกล่าวราคาปุ๋ยก็แพงค่าขนส่งค่าแรงงานทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่ในค่าสินค้าจึงทำให้สินค้ามีราคาแพงครับ กับการแก้ปัญหาปากท้องอีกแนวทางหนึ่งที่จะทำให้ประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้ในราคาถูกก็คือเราจะต้องสร้างตลาดชุมชนในทุกๆตำบลสร้างตลาดที่สะอาดสินค้าราคาไม่แพงเพื่อที่ให้พี่น้องเกษตรกรสามารถนำสินค้ามาขายได้ที่ตลาดและพี่น้องประชาชนที่อยู่ในทั่วทุกตำบลสามารถเข้ามาซื้อสินค้าในตลาดก็จะลดต้นทุนในการขนส่ง พืชผลการเกษตรก็สามารถนำมาขายได้ดังนั้นการแก้ปัญหาปากท้องคือต้องทำให้สินค้าราคาถูกโดยให้พี่น้องประชาชนสามารถซื้อสินค้าได้โดยสะดวกตามตลาดชุมชนที่มีอยู่ทุกตำบลดังกล่าวครับ
ทั้งธานี พรรคประชาสันติของเรานี้มีแต่คนดีๆอ่ะสามสิบสามดีกว่า
ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนก็คือการก่อสร้างต่อเติมอาคาร หรือบ้านอาศัย ที่ผิดต่อกฎหมาย สิ่งดังกล่าวนี้เกิดขึ้นมายาวนานทำให้ประชาชนทั่วประเทศตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลยโดยไม่คาดฝัน สิ่งเหล่านี้ก็ยืดเยื้อมาถึงปัจจุบัน พรรคประชาสันติมีแนวทางที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรม ออกกฎหมายที่จะให้พี่น้องประชาชนได้พ้นจากปัญหาคดีความดังกล่าว รวมถึงออกกฎหมายที่จะแก้ปัญหาการต่อเติมอาคารให้มีการขออนุญาตได้โดยง่ายโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นสิ่งที่พรรคประชาสันติจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนมีสถานะ ภาพของความเป็นเจ้าของบ้าน ที่ถูกกฎหมายก็คือการออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนดังกล่าวนี้ครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่พรรคประชาสันติมองเห็นถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนและความเดือดร้อน ก็คือการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน หากพี่น้องประชาชนมีงานมีรายได้ก็จะทำให้ครอบครัวอยู่อย่างมีความผาสุก เป็นนโยบายสำคัญที่พรรคประชาสันติจะดำเนินการต่อไปครับ นโยบายทางด้านศาสนา พรรคประชาสันติมีแนวทางในการที่จะให้มีการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติในรัฐธรรมนูญ ให้มีการตั้งธนาคารพระพุทธศาสนา ตั้งกองทุนพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น รวมทั้ง ให้มีแนวทาง ให้ศาสนิกชนทุกๆศาสนา สามารถอยู่ร่วมกันโดยผาสุกครับ
หัวใจเปี่ยมล้นด้วยความยินดี วันที่สามกรกฎานี้เลือกคุณเสรีสามสิบสามดีกว่า
ปัญหาสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการปฏิรูปตัวนักการเมืองเอง มีความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนต้องการให้บรรดาคนที่จะเป็นตัวแทนของประชาชนหรือสส ได้มีพฤติกรรมการเมืองที่เปลี่ยนไป คือต้องให้มีการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เช่น ตัวสสเอง จะต้อง ไม่ใช้งบประมาณแผ่นดินหรือใช้เงินของพี่น้องประชาชนไปศึกษาดูงานต่างประเทศ ถ้าเราสามารถประหยัดงบประมาณในส่วนนี้ได้ ก็จะนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากจนหรือที่เดือดร้อนก็จะได้ประโยชน์มากกว่า พรรคประชาสันติเรามีนโยบายสำคัญที่จะให้สสประหยัดในการที่จะไม่ใช้เงินซึ่งเป็นภาษีอากรของประชาชนเหล่านี้ครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งที่ผมพบเห็นเป็นประจำและได้ช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายมาตลอดก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้ยากจนและที่มีปัญหาแนวทางของพรรคประชาสันติเราจะวางกฎเกณฑ์ระบบกลไกในการที่จะสร้าง ระบบของการชำระหนี้ ของการเจรจาหนี้ของการปลดลดหนี้ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นหนี้สินครูหนี้สินเกษตรกร หรือหนี้สินนอกระบบพรรคประชาสันติเราจะนำระบบการแก้ปัญหาหนี้สินมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ
คุณเสรี สามสิบสามดีกว่า
นอกจากนี้ พรรคประชาสันติยังให้ความสำคัญ ในการพัฒนาหรือการส่งเสริมให้ระบบสหกรณ์เข้มแข็ง เพื่อให้ระบบสหกรณ์เป็นหลักแก่การพัฒนาประเทศ และดูแลพี่น้องประชาชน สำหรับแนวนโยบายสวัสดิการทางสังคม พรรคประชาสันติ มีแนวทางในการที่จะดูแลผู้สูงอายุ คนพิการและคนด้อยโอกาส เช่นการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ ไม่น้อยกว่าเดือนละ สองพัน บาทเป็นต้น ในส่วนของการจัดสวัสดิการทางด้านอื่น พรรคประชาสันติมีแนวทางที่จะให้มีการ สร้างที่อยู่อาศัยให้กับพี่น้องประชาชน และดูแลคนที่เร่ร่อน คนที่ไม่มีที่ทำกิน ให้สามารถ ออกโฉนดที่ดินที่แท้จริงให้กับพี่น้องประชาชน
พรรคประชาสันติของเรานี้มีแต่คนดีๆอ่ะสามสิบสาม
พี่น้องประชาชนครับที่กล่าวมานั้นเป็นนโยบายส่วนหนึ่งของพรรคประชาสันติที่นำเสนอให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณา แนวนโยบายของพรรคประชาสันติเป็นแนวทางที่ไม่ขายฝันและสามารถเป็นไปได้ สามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนใช้ชีวิตหรือดูแลพี่น้องประชาชนให้สามารถดำรงชีพได้อย่างยั่งยืน
เลือกคุณเสรี สามสิบสามดีกว่า
อย่าลืมนะครับ ช่วยเลือกพรรคประชาสันติเข้าคูหากาเบอร์สามสิบสาม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้งามประเทืองทั่วทั้งธานี พรรคประชาสันติของเรานี้มีแต่คนดีๆอ่ะสามสิบสามดีกว่า เข้าคูหากาเบอร์สามสิบสามดีกว่า คุณเสรีสุวรรณพานนท์หัวใจเปี่ยมล้นด้วยความยินดี วันที่สามกรกฎานี้เลือกคุณเสรีสามสิบสามดีกว่า วันที่สามเดือนกรกฎาคมขอเชิญชาวประชาเข้าคูหากาเบอร์ สามสิบสามสวยสดจริงเข้าคูหากาเบอร์สามสิบสามดีกว่า